ผมพาคุณขวัญคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของราคามะนาวกันหน่อยหลายบ้านบ่นช่วงนี้ทำไมมะนาวแพงเหลือเกินนะฮะ
เออ
มะนาวตอนนี้ราคาขยับปรับเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะช่วงปีใหม่หลักๆปัจจัยสำคัญก็มาจาก
เออ
1. ผลผลิตมันลดลง
ๆอาใช่
เพราะเจอฝนชุกก่อนหน้านี้บางทีมันก็เน่าไม่ทันได้เก็บมาขาย
อา อืม
2. ความต้องการใช้มะนาวต้องการซื้อมะนาวมันมีมากขึ้นเพราะช่วงนี้เทศกาลกำลังจะมาถึงแล้ว
อืม ค่ะ
หลายบ้านเตรียมจะหุงหาอาหารทำกับข้าวกับปลาเลี้ยงปีใหม่
อืม อืม
ความต้องการมันเยอะแต่ผลผลิตไม่พอราคาก็เลยดีดสูงขึ้นนะครับ
อืม
ดูฮะป้ายปักเอาไว้60 บาทบ้าง50 บาทบ้างที่ตลาดสุรนารีครับร้านขายผักที่ตัวเมืองโคราชครับแม่ค้าก็บอกว่าไม่ต้องตกใจนะช่วงนี้ราคามันเป็นไปตามกลไก
อืม
คือราคามะนาวแป้นบ้านแพ้วเนี่ยเขาบอกว่าคือปุ๋ยดีน้ำดีลูกใหญ่ให้น้ำเยอะเม็ดน้อยราคามันสูงก็เป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวผ่านไปราคาก็จะปรับย่อลงมาถ้าปลูกเองมันก็ไม่ได้ผลผลิตตามที่หลายคนต้องการ
อืม
ดังนั้นก็อาจจะต้องเผื่อใจทำใจหน่อยนะครับแล้วร้านเองก็ไม่ได้ขายแพงโอเวอร์นะ
ค่ะ
คือเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยขายเนี่ยรับมาเนี่ยกระสอบ20 กิโลกรัมเนี่ยจะขาย500ปัจจุบันบวกขึ้นมาเป็นกระสอบละ800 ขายปลีกก็มีตั้งแต่
อืม
50 ถึง 60 แล้วแต่ขนาด
ค่ะ
แล้วแต่ความสวยความงามของแต่ละลูกด้วย
อืมๆ
ลองฟังเพิ่มเติมครับ
ปกติแล้วสภาพอากาศแบบนี้มะนาวมันก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วถ้าไม่ใช่พวกอาชีพอะนะและอีกอย่างหนึ่งอย่างกับที่เขาบอกให้ปลูกกินเองอะมันก็ไม่มีหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงมั่งฉีดยาแก้โรคต่างๆของมะนาวมั่งมันก็ไม่ได้กินมันก็กินตามฤดูกาลเพราะช่วงหน้าฝนอะมะนาวเยอะแยะ
อืม
คือนอกจากนี้เนี่ยผักชีช่วงนี้เองก็อาจจะมีราคาขยับสูงขึ้นเหมือนกันนะครับแต่แม่ค้าก็บอกครับว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่ราคามันก็ปรับตัวกลับมาปกติผมไปคุยกับแม่ค้าร้านน้ำหลังสตูดิโอของเราเขาบอกว่า
ค่ะ อายังไง
ก็ไม่ได้แพงทุกร้านแล้วแต่ร้านอันนั้นก็แล้วแต่คนจะเลือกแล้วกันคือถ้ามันของดีหน่อยคุณภาพสูงหน่อยราคาก็อาจจะแพงนิดนึง
อืม
รับได้อยู่แม่ค้าบอกนะฮะบางส่วน
เดี๋ยวกลับไปเดินตลาดแถวบ้านดูหน่อยซิว่าราคามันเท่าไรคุณผู้ชมส่งข้อความบอกกันได้นะคะ
ครับ